ค่ะวันนี้แหละค่ะเราจะมาเล่นเกม Toca Boca นะทุกคน โอ๊ยขอโทษ ตุ๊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  ทุกคนถ้าไม่รู้จักเกม Toca Life World นะคะมาดูที่คลิปนี้ได้นะ เรารอรอโหลดแป๊บนะคะ นี่นะคะเกม Toca Life World เดี๋ยวเราจะไปสร้างตัวละครกันก่อนนะครับ ตุ๊ตุ๊ เราทาเล็บด้วยนะวันนี้ อู้มันสร้างให้ใหม่เลย เสร็จแล้วนะครับสร้างเมืองหนึ่ง ขออนุญาตดึงที่ตั้งนะคะ อู้อีกเมืองหนึ่งแล้ว อู้ ตอนนี้นะคะรอตัวเกมก่อนนะคะ แต่เรางงนะว่าทำไมต้องเข้าไปในนี้ก่อน ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็โหลดทีหนึ่งนานมาก เนี่ยอันนี้เลยนะคะเนี่ย พี่ไม่อยากได้อันนี้นะคะเพราะว่า บ้านนี้ไม่ใช่บ้านของเรา เดี๋ยวเราจะออกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกัน เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันนะครับทุกคน แล้วก็ทุกคน นี่นะคะเราออกมาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรา เอิ่มไปเอาของขวัญก่อนดีกว่า ก็ของขวัญแล้วนะคะร้านของขวัญ ไม่ใช่ของขวัญอีกแบบนึงนะ ไม่ใช่แบบอะไรนะคะเป็นของขวัญของตัวเกมนะเดี๋ยวเรากดปุ่มเลย วืบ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  โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอิ่มเอาตัวละครมาถือไว้ก่อนก็แล้วกันนะ แต่เดี๋ยวเราขอ วิเป็นพวกเซตอุปกรณ์การเรียนนะคะทุกคน แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงมา แล้วเดี๋ยวเรานะคะเอาตัวละครไปบุกบ้านก่อนนะ <laughs> ไม่ได้เรียกว่าบุกบ้านหรอกเพราะว่าเรียกว่าถือของไปให้ที่บ้าน ถ้าคุณตำรวจถือไปให้ด้วย อ่าคุณตำรวจนะคะ เอากระเป๋าใส่เข้าไปด้วยแล้วก็ถืออันนี้ แต่สองคนน่าจะถือโอ้ เอาน้องหมาใส่เข้าไปในนี้ เออแล้วก็อันนี้เข้าไป เอิ่มคนพวกนี้งั้นไม่ต้องทำเนาะค่ะทุกคน เฮ้ยสองคนนี้ไปด้วยดิ
กำลังลุ้นกันอยู่สามทีมใครพลาดคือจบเลยตอนนี้ ห้านัดสุดท้ายใครพลาดคือหมด
แล้วก็ไปสร้างตัวละครกันนะครับ
แต้มต่างกันสองแต้ม
ขอโทษทีนะครับ
ถ้าซิตี้ชนะซิตี้ก็จะขึ้นมานำสองแต้ม
อืมตอนนี้นะคะเราต้องการเพศหญิง
เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลแต้มนำซิตี้อยู่หนึ่งแต้ม
อืม ขอ ตอนนี้ต้องการเป็นเด็ก
แข่งบ่อยๆนะ
กับผู้ใหญ่สองคนนะคะ เฮ้ย จะตัวไว้ให้อีกคนหนึ่งด้วยดีกว่านะคะ คือเพื่อนเราเอง เดี๋ยวเรานะคะ จะขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อน สีผิว นี่ แล้วก็ทรงผมแบบสวยๆเลยดีกว่า เดี๋ยวเราแต่งชุดให้เพื่อนเรานะคะสองคนด้วย แต่ว่าเราต้องการผมผู้ชาย และผู้หญิงนะคะ ผู้ผิด ผมทรงนี้แหละ สวยดีฮะ ตาเป็นตานี้ ตาตื่นๆหน่อย ตานี้อันที่สี่ จมูกนะคะ จมูกเล็กๆก็พอ เท่านี้ เอ้ย สีผิว สีผิว กดผิด กดผิดค่ะ เอาสีผิวนี้นะคะ ให้มันกลมกลืน แล้วก็คิ้วเป็นสี สีดำ สีดำ อ่ะ เอาปากอันนี้นะคะ อุ๊ย เดี๋ยวเรานะคะจะ เอิ่มหาชุดใส่ให้ก็แล้วกันนะ เป็นชุดฝาแฝดไปเลย อาจจะคล้ายๆกัน ใส่ชุดนี้ดีกว่านะคะ ตัวนี้ ตัวละครนี้คือตัวละครของเรานะ ต้องเปลี่ยนสีผมก่อนเป็นสีดำ สีดำมันก็ไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็ต้องเอาดำแหละนะทุกคน เพราะว่า อืม อย่างอื่นไม่ได้แล้วอะค่ะทุกคน อืม ตอนนี้ขอดูก่อนนะครับ ว่าอย่างไงดี เอาอย่างนี้ดีกว่านะคนนี้คือเราเอง อ่ะ แล้วก็ออกนะ แล้วก็ไปสร้างตัวละคร ให้อิสระขวัญก่อนนะ ให้ขวัญก่อนนะ เอาทรง เอาคนนี้ก็แล้วกันนะ ดูทรงคนนี้เหมือนจะโอเคสุดแล้ว อุ๊ย กดสีผิวผิดนะคะ แค่แต่งตัวอาจจะนานหน่อยนะเพราะว่า เรานั้นน่ะจะต้องมาเลือกอันนู้นอันนี้อันนั้นเต็มไปหมดเลยนะ เลยแบบจะ นานนิดนึง ขนมมือหลัง บ่อยด้วยนะ น้องก็เลยแบบจะ ใช้ทรงผมผู้หญิงแบบเหมือนกันเลยนะครับ เพื่อความคล้ายกัน แล้วก็เอา ตาเป็นอันที่สี่นะ แล้วก็จมูกเป็นอันนี้ เราจำสีผิวได้ แล้วก็เป็นผิวอันนี้นะครับ ส่วนคิ้วเอิ่ม อันเดิมนะคะแต่ว่าให้เปลี่ยนเป็นสีดำ ส่วนปากอันนี้นะจำได้ ชุดเป็นชุดอันนี้ก็แล้วกันนะครับ เอ้ยเอ้ยตัวเมื่อกี้ควรใส่อีกชุดนึง โอ้โหมองไม่ทันค่ะเดี๋ยวเราใส่ชุดเป็นชุดเซตเลยเลยดีกว่า อ่าอันนี้เป็นติดอันนี้ก็แล้วกันนะคะ อ่ะ ขอย้อน ตัวนี้ใหม่นะ วิทำไมต้องย้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องงงนะเนี่ย อ๋อเอาผู้หญิงคนนี้ก็แล้วกันแทนก็แล้วกันนะคะ แต่เราจะใช้สีผิวนี้นะ แล้วก็ใช้ทรงผมนี้ ทรงผมอันนี้นะคะเหมือนเดิมแล้วก็เป็นสี ดำ ดำเนาะทุกคนดำเนาะโอ๊ย กดสีผิดนะคะ ขอโทษทีนะฮะพอดีกล้องจะไม่เห็นนะ นี่นะคะ บ้านนี้ แล้วก็ลูกตาเป็นอันที่สี่นะแล้วก็จมูกเป็นอันนี้ จมูกเป็นสี นี้ โอเค ฮะ
เอากะละมังไปเซเว่นเส้นเลย
<laughs>
สิบสกู๊ปร้อยเก้าเก้า
หนูทำคลิปอยู่นะครับ พอดีไหม
ไปเปล่าเดินไม่ได้จะพาไปกินวันนี้วันเดียวนะ
ยังค่ะหนูขออนุญาตทำคลิปก่อนค่ะหนูลงคลิปให้เพื่อนอยู่ค่ะ
เดินใช่วันนี้
คืออันนี้นะคะ เมื่อกี้คือเอิ่ม คุยเฉยๆนะคะ พูด เอิ่มไม่มีอะไรนะคะ
กู๊ปร้อยเก้าเก้า
ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ นี่ขอโทษทีนะคะลืมเอานี้ออก แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาที่หมวกนะ คลิปจะยาวหน่อยนะครับ
เอ้าคุยกันเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับ เพราะขวัญเขาจะไปตีแบด
อืม
ก็เลยมาแต่งตัวละครทำคลิปให้ขวัญอยู่
อืมทำอะไรกัน คุยอะไรกันนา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 น ฮะ
สเวนเซน
ทำไมอ่ะ จะเป็นเส้นเหรอ
ก็อันที่เอาอันนั้นไปไงที่เอาอะไรไปก็ได้ค่ะไปใส่ไอติม
เที่ยวอะไรไปก็ได้
อันนี้คือจะมีเสียงในคลิป
โอ้วันนี้วันเดียวตายพอดีพี่คนต่อคิว ไม่เพียบเลยเหรอพี่
หน้าคนนี้ ไม่ค่อยดี
ไม่น่าไม่น่าไปเลย คนต่อคิวเยอะใช่ไหม
พอถ่ายคลิปจะรู้สึกแบบ
อืม
ปวด หลังมากๆตอน
ใช่ เอาที่บอก
ตอนนี้ค่ะทุกคนเราปวดหลังมากเลยอะ
อันนี้
เพราะเราทำคลิปอยู่นะครับ เอา ทรงเหมือนกันทุกคนเลยก็แล้วกันนะแล้วก็ เป็นลูกกระตาอันที่สี่เหมือนกัน จมูกอันนี้ แต่เป็นเปลี่ยนสีจมูกเป็นอันนี้ แล้วก็คิ้วเป็นอันเดิมก็ได้ คนหรือว่าจะเปลี่ยนก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะแล้วก็เป็นปากอันนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นชุดนี้ แต่ว่า อันนี้เป็นตัวฟิงอะ ตัวฟิงอาจจะไม่ได้ใส่ชุดเหมือนคนอื่นอะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกันนะสิเดี๋ยวก็จะให้ฟิงใส่ตัวนี้ สวยๆเลย เป็นฟิง นั้นนี่ เราก็ให้ฟิงใส่อันนี้ ให้ใส่อันนี้ เฮ้ยอันนี้สวยดีนะให้ฟิงดีกว่า
บอกคนคงแห่ไปกันเต็มแล้วพี่
แต่งตัวทุกตัวแล้ว ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่ ใช้เครื่องแม่ถ่าย
ใช่
ใช่ครับ
ไม่มีใครนั่งซื้อหรอก
ใช่ช่วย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 
แต่ตรงตอนยืนรอนั่นแหละพี่
ตอนนี้นะ
หนูว่าต้องมีคนซื้อเกินสิบอ่ะ สิบลูกอ่ะ
ตอนนี้คือคลิปอาจจะนานมากเลยเพราะว่า เกมโหลดทีนึงนานมาก
เป็นที่เน็ตหรือว่าเครื่อง
เครื่อง <laughs> เอ้ยเป็นที่เกม อืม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  บันทึกเรียบร้อยแล้วออกครับ ตุ๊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 ตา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  ตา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 
สามสาม
ประมาณนี้นะแต่ว่ายังเกมคลิปยังไม่จบนะครับจะเพิ่งเลื่อน เออไปสร้างบ้านก่อน เออตรงนี้ เออสร้างตรงนี้ดีกว่า
แบตแม่จะหมดแล้วเนี่ย
ไม่หมด ขออนุญาตทำคลิปก่อน ขอทำคลิปก่อนครับขอทำคลิปก่อน
ภาชนะนี้ก็หกร้อย อะไรสาวบอกภาชนะนี้ก็หกร้อยเหรอ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
วันเอิร์ธเดย์วันเดียวเท่านั้น
เฮ้ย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  เมลอนเลยเฮ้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 ย
เอาก็เรา <laughs> พี่ชวนไอ้สาวไปสิ
ฮะ อืม อืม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 
อ๋อเออใช่พี่เดินไม่ได้
ขออนุญาตลบของออกก่อนนะครับ
สาวพี่แอนชวนไป แซวมัน
เอาเป็นเตียงนอนสองชั้นก็แล้วกันนะ แล้วก็เป็น อุ๊ย อันนี้เอาออกไปนะคะ แล้วก็เตียงนอนธรรมดา หนึ่ง อืมอาจจะต้องมีคนนอนคนเดียวคนหนึ่งนะ โคติงโคซิโคแซจะตวัฒจะเสียงอาจะ
แต่คลิปมันมีหลายวันแล้วป่ะพี่ ไอ้ที่ว่าสิบเก้าบาทเนี่ยรู้ว่าเฉพาะวันนี้
ไม่รู้
อ้าวเราหนูก็นึกว่ามีหลายวันแล้ว
โคนิโคซิโคแซจะตวัฒจะเสียงแอด จะเปิดพิงตูตูแต่แต่สเตอร์ฮัตติไทยแอด โอเคนะฮะ แล้วก็วางเป็นตู้เสื้อผ้าเอาไว้ สักสองอันดีกว่า เอ่อจะเปิดพิงตูตูแต่แต่เอส จะปากเปิดใจอย่างแอดจะเปิดพิงตูตูแต่ โอเค ได้แล้วแล้วก็ห้องนี้เป็น แบบ เอาอันนี้ไว้อย่างนี้ดีกว่านะคะ
หมายถึงพนักงานหรือว่าเรา
แล้วก็ เดี๋ยวเรานะฮะ
อ๋อ
จะทำเป็นโซฟาดีกว่า แล้วก็
เขาจะรีบใช่ไหม
เอาอันนี้มาอันนี้ เอาไว้เรียนก็ได้ แต่ว่าเราจัดทีวีไว้ก่อนเอาทีวีเอาทีวีเอาทีวี ทีวี ไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยทีวีเอาไว้ตรงไหนเนี่ย อืม
ที่ไอ้มันดูที่เขายกไปเป็นในนี่เลยใช่ไหม
โอ้
ไปไอ้ไปกับพี่แอนอะ
แป๊บนึงค่ะ หนูทำคลิปอยู่
หนูทำคลิปอยู่ค่ะ
ไปถึงก็คงเหลือแต่กล่อง
วันนั้นไปยังอกล่องยังไม่ได้กินเลยพี่
เน้น
ไอ้วันสงกรานต์อะ ที่ไปแฟชั่นอะ ขนาดเพิ่งเที่ยงเองนะพี่ หมดแล้วอะ
อืม อืม
เบบี้ควีนออกโปรมาเดี๋ยวนี้มาสู้เขา
หนึ่งแถมหนึ่งนั่นไงแต่ในไลน์แมนไง ที่เป็นกระป๋องไอ้ที่เป็นอะไรนะไอ้ใช่ไหมเป็นควอตเนาะ
อืม อืมจ้ะ
หนึ่งแถมหนึ่งพี่แอน
อืม ตอนนี้
สั่งในไลน์แมน
อืม
อะไรพี่แอนจ้างคนขับไปไปรอซื้อ เออมีคนเอาซื้อจริงๆเหรอพี่
โอ้ขอโทษนะครับกล้องตก กล้องตก
คนนี้ยังแค่สิบลูกนะที่ถ่ายเนี่ย
<laughs> เออกล้องตก <laughs> เยี่ยโฉ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วนะ อืม เอาไว้สักประมาณนี้นะ คลิป แต่ว่า เอิมยังไม่จบนะ ถึงแม้จะสิบเจ็ดนาทีแล้วก็ตามนะ
เสร็จหรือยัง
<laughs> ยัง ก็บอกว่ายัง ยัง ยัง ยังโบเสร็จ ยัง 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 คือยังโบเสร็จ
เอ้าเดี๋ยวนะสมอนสิริวัลนี่ใครวะไอ้คุณคุณชื่อวะ
ไม่รู้เหมือนสกัน ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้
ไม่ว่าแม่คุ้นชื่อ
ไม่รู้ ไม่รู้ เหมือนกัน เอาโทรทัศน์มาด้วย เอาโทรทัศน์ แล้วก็เอา อืม เอาปฏิทินไว้ เอิ่ม ข้างบนนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เอา
ตอนนี้เข้ามายี่สิบสามคนแล้ว
จ้ะ
ยกเว้นฟิงไม่เข้ามา
ใช่ไง เมื่อกี้ขวัญบอกอยู่ ฟิงยังไม่ได้เข้าเลย อืม
ใครเป็นจะไปกินร้อยก้อนวะ ซื้อเก็บไว้ป่ะพี่
ซื้อเก็บไว้กิน
ซื้อเก็บไว้
อืม
ไอติมไอไม่สนใช่ไหม ใช่
ฮะ
ไอติมไอไม่สน
นิดนึงอ่ะ
แต่สนคุโรมิแมคโดนัลด์มากกว่า
เที่ยงคืนอ่ะออกมาเลย เที่ยงคืน นี่ไปเฝ้าเลยไอ้ไอ้ดูอ่ะพอเลยเที่ยงคืนปุ๊บสั่งเลย
อืม
บอกน้าซอแถวบ้านน้าซอมีเปล่าน้าซอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จัดผิดนะครับ
แมคโดนัลด์ น้าซอก็นอนดึกเหมือนกัน
อืม ตรงนี้นะเป็นที่อาบน้ำก็แล้วกันนะ ที่อาบน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาเป็นโถส้วม
แถวบ้านเรามันไดทูไหนนะไดทู สวนสยามเนาะ
ใช่ที่ใกล้
ไปโลเนี่ย
ที่ใกล้ที่สุดไม่ไม่ตรงบ้านเส้นอาไทยราชกับบ้านพี่แอน <laughs> บ้านพี่กับบ้านพี่แอน
ถ้าเอามันก็นอนต้องนอนนี่อ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ที่พี่บอกนะไม่ใช่เส้นอะไรทาเส้นอะไรนะวะเดี๋ยวนึกก่อน
แล้วก็
เส้น
ทำเป็นห้องครัว
แมคโดนัลด์ที่ไหนมันสร้างที่ไหนกำลังสร้างวะ หรือทำ
จริงๆนะคะ เดี๋ยวจะมีสร้างอีกแต่ว่า
รามอินทราทางนู้นเปล่าไปแถวกมสี่เลยเปล่า
เดี๋ยวจะ
ทำไม่ได้แล้วอ่ะ
วันนี้นะครับ
ก็พี่ไปหาอิงไม่ใช่เหรอเมื่อวานอะ
ทำเท่านี้นะ
โดนกลับมาไปทางไหน
แต่ว่า เรานะครับจะ
รามอินทราที่ไปแถวหลักสี่เลยหรือเปล่าพี่
ไอ้นี้นี่แหละเรียบคลองสองนี่แหละ แมคโดนัลด์แบบไดทูอ่ะ
มีเหรอ
ใหญ่ๆแม็กอะ
มีเหรอ
คือเท่าที่รู้นะครับ
กำลังสร้าง
คือวันนี้เดี๋ยวจะทำแค่นี้ก่อนนะ แต่ว่า
ใหญ่เลยอ่ะแม็ก
เดี๋ยวเรานะคะ จะเอาตัวละครออกมาก่อนนะครับ
ไม่เคยเห็นอ๋อแต่ไม่เคยไปเส้นนั้นเอ้ยไม่ได้ไปส่วนใหญ่เข้าปัญญาไม่ได้เห็น
กำลังสร้าง
เอาตัวละครออกมาก่อนนะครับ
จะแข่งกับเบอร์เกอร์คิงอะดิ
น่าจะเลยแมคโครมา
แล้วก็เอาสองคนนี้มานะ
ทำไมเราไม่เห็นว่าไอ้วันนั้นเราก็ผ่านอยู่เนาะ
จ้ะ
ป้ายใหญ่เลยแมคเอ่อแมคโดนัลด์
พี่มียันด้วย
เส้นนั้นน่ะเจริญ
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลังนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลังก็แล้วกัน แล้วก็เอาสองคนนี้กลับไป แล้วก็ค่อยมาเปิด แล้วก็ทำให้มันเป็นตอนกลางคืน แล้วก็เอา อันนี้คือฟิงค์ แล้วอันนี้คือขวัญ เออ อันนี้คือขวัญ นอนชั้นล่างแล้วเราก็นอนชั้นบน จบแล้ว จุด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  จบแล้วนะครับจบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้วนะคะเท่านี้ เท่านี้นะ จบแล้ว จบแล้ว